สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ หมอลักษณ์ฟันธงชี้ทักษิณกลับมาไทย มาหาที่ตาย น่ากลัวใครดูดวงให้กลับมา ทำคลิปทำนายดวงชะตาต่างๆ เป็นประจำอยู่แล้ว สำหรับหมอดูชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์หรือหมอลักษณ์ฟันธง ล่าสุดได้ทำคลิปทำนายดวงชะตาลัคนาราศีในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคม ซึ่งหมอลักษณ์นั้นได้เผยว่ามีดวงชะตาของคนดังที่เกิดราศีนี้ที่น่าจับตามองก็คืออดีตนายกทักษิณชินวัตร หลังมีข่าวทักษิณกลับเมืองไทยก็ได้มีการตัดต่อคลิปดังกล่าวนั้นไปทั่วโซเชียลมีใจความว่า มีดวงใหญ่ที่เป็นคนสาธารณะที่เขารู้กันทั่วว่าท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเกิดราศีกันมันมีเหตุเพศภัยแล้วจะเดินมาหาจุดความตายตามดวงเกณฑ์ตามดวงชะตาในดวงมีเหตุที่ดาวพฤหัสบดีนั้นจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตาคุณทักษิณก็อยู่ราศีนี้ที่พูดไม่ใช่หมายว่าเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องแต่มันมีประเด็นให้ได้เห็นให้ได้ชี้ให้ได้เข้าใจว่าคนที่เป็นโหรและมีความเป็นธรรมมีหลักวิชาจะต้องรู้ว่าในเวลานี้ชาวลัคนาราศีกันจะมีภัยจากงานเดิมจากที่อยู่เดิมหมายถึงแหล่งเกิดกำเนิดในตนแปลว่าคนที่เกิดราศีกัน ถ้าวันนี้นั้นไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีถ้าเกิดกลับมาอยู่ในเมืองในประเทศไทยจะเข้าจุดตายน่าเป็นห่วงน่ากลัวผมไม่รู้ว่าใครดูดวงให้ท่านอดีตนายกให้กลับมาหาที่ตายเพราะโอ้โห พันธุมรณะโหรหญิงยิ่งใหญ่อย่างพี่ฟองสนานกับผมนั้นเห็นตรงกันว่าจรเป็นมรณะตั้งแต่ปีนี้ถึงเมษายนปีหกเจ็ด เข้าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นคราวเคราะห์ที่เรียกว่าพินทุบาทเรียกว่าร้อนนิรันดร์ร้อนดุจไฟนรกโลกันเผาไหม้ เข้าเกณฑ์ดังที่ว่าห่างไกลและพลัดพรากจากคนรักสูญเสียบ้านทรัพย์สินสูญเสียอิสรภาพไปไกลเสียพ้นเคราะห์ พ้นทุกข์ไปไกลเสียก็ดีแล้วคิดกลับมามีภัย ปีมังกรถล่มดวงเมืองซินแสเข่งทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชี้เป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกันอาละวาดเตือนระวังขัดแย้งรุนแรงของสถานการณ์บ้านเมือง อาจารย์ชนทัศน์ ฤทัยผ่อง ซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งมังกรไฟบาลัยกัน อาละวาด ถล่มดวงเมือง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จึงต้องเตือนให้ระมัดระวังสถานการณ์ ไม่น่าไว้วางใจ ในปีปะทะระหว่างดวงเมือง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ปีขาน ธาตุน้ำกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรไฟบาลัยกัน ในสิ่งที่ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งรุนแรงของสถานการณ์บ้านเมือง องค์กรราชการ วงการสงฆ์ศาสนา วงการบันเทิง เศรษฐกิจ การเงินการธนาคาร การประกันล่มสลาย ปะทุความรุนแรง สร้างความแตกแยก วงการการเมืองที่เกิดขึ้นรวมทั้ง เหตุให้เกิดคดีความ ซึ่งถึงแม้ว่าปีนี้นั้นจะไม่ใช่ปีชงหรือปีที่ปะทะ แต่เป็นปีที่มีผลกระทบที่จะสร้างความรุนแรง สร้างความโกลาหล สร้างความไม่ไว้วางใจ ให้เกิดความแตกแยกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ยังคงเป็นมรสุมสำหรับประเทศไทย ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน หกหก ต่อเนื่องปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปีของดวงเมืองก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่ นาที ปัญหาต่างฝ่ายต่างใหญ่ไม่ยอมกัน บ้านเมืองก็วินาศที่ก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น สาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ ทั้งพรรคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกาย วิญญาณชั่วร้าย ซาตานร้าย ไม่ว่าจะเป็นปีขานของปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า และปีมะโรง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวการก่อให้เกิดปัญหาทางด้านของความขัดแย้ง ทางด้านของการเมืองงานราชการ ก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น ระหว่างประชาชน ปัญหาความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ สารพัดเหตุ สารพัดเรื่องส่งผลกระทบ ก่อให้เกิดเศรษฐกิจการค้าการขายล่มสลาย เหตุภัยพิบัติ ก่อให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย วาตภัย ดินถล่ม น้ำท่วม หรือเหตุการณ์สึนามิ ต่อจนถึงเหตุการณ์เพลิงไหม้ไฟบาลัยกัน ที่สะสมเป็นปีที่ห้า ที่ก่อให้เกิดการปะทุที่รุนแรงมากขึ้น สงครามการเมือง สงครามประชาชน จะก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยกวุ่นวาย โหรดังเตือน ดาวอังคารพัก ดวงเมืองถอยหลัง โหรวสุ วสุวัฒน์ ทำนายดวงเมืองบางช่วงบางตอนผ่านเพจส่วนตัว กล่าวว่า ดาวอังคารพักยาวแบบนี้ ไม่มีรัฐประหารแน่ๆ หลายคนจับตาหลังมีนายกคนใหม่ ดวงเมืองเป็นอย่างไร เหตุบ้านการเมืองเศรษฐกิจ ทหารกุมอำนาจ มีรัฐประหารหรือไม่ โหรดังชี้ จนกว่าจะเข้าปี หกแปด กลุ่มคนรายได้มั่นคง มีเกณฑ์อยู่ดี คนที่ออกจากงานธุรกิจทรงๆสุดๆ ล้มเหลวหนัก ดวงเมืองที่ดาวพฤหัสถอยหลัง ดาวอังคารพักแบบนี้ ทำนายได้เลยว่า ไม่มีโอกาสเกิดรัฐประหาร คนที่บอกว่าจะเกิดรัฐประหารถือว่าไม่มีความรู้ใดๆ เรื่องของโหราศาสตร์ เพราะดวงเมืองที่ดาวพฤหัสและดาวอังคารโคจรเสียแบบนี้ จะไม่สามารถใช้อำนาจตามอำเภอใจได้ ตรงข้ามจะต้องอยู่เงียบๆ ไม่สร้างเรื่องให้มีกระแสสังคม ไม่อย่างนั้นน่ะ บางคนอาจจะอยู่ในตำแหน่งได้ไม่นาน จะไม่มีใครกล้าออกมาทำอะไรที่ทำให้กระแสสังคมนั้นพุ่งเป้ามาที่ตัวเอง และโดนจับผิดหรือทำอะไรแล้ว กลายเป็นมีผลย้อนหลังที่จะส่งผลทำให้องค์กร ตระกูล เสียชื่อเสียง หรือตำแหน่งหน้าที่การงานพัง ถ้าเช็คดวงเมืองเก่าๆ ช่วงที่เคยเกิดรัฐประหารตามดวงเมืองในช่วงปี สี่เก้า และปี ห้าเจ็ด ดาวอังคารจะอยู่ในตำแหน่งมหาจักร ซึ่งดาวอังคารตำแหน่งนี้มีพลังมากกว่าดาวพฤหัสและดาวอื่นๆในดวงเมืองทั้งสิ้น เกณฑ์ดวงไทยลุ้นการเมืองไม่ซ้ำสอง เกณฑ์ดวงไทยท้ายปี จอมมารก็ดุ ราหูในทางโหรเป็นจอมมารใหญ่ อิทธิพลที่ดีก็มีแต่ร้ายนี่นะน่าห่วง กับอิทธิพลราหูต่อดวงเมืองไทย ในปีนี้ที่จะดูกันวันนี้ก็ทายทักไว้โดยอาจารย์พินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ซึ่งโดยสังเขปมีว่าในทางโหร ราหูถือว่าเป็นจอมมารที่ยิ่งใหญ่ และเป็นเทพเคราะห์ ธาตุลมพายุที่พัดแตกแยกแตกหัก ทำลาย เสียหายรวมถึงเป็นเทพแห่งความหลงผิด จึงมีคำจำกัดความว่า ทายมัว ทายเมา ให้ทายราหู ซึ่งหลักโหรให้ความสำคัญกับราหูทั้งด้านดี คือที่เป็นลาภะของดวงเมือง และด้านร้ายที่เป็นบาปเคราะห์ที่มักรุนแรง ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ราหูโคจรอยู่ในราศีมีนตลอดทั้งปี ด้วยราหูยกเข้าสู่ราศีมีนภพที่ สิบสอง วงเล็บวินาศของดวงเมือง ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้
ห้าร้อยหกสิบหก และจะโคจรอยู่ในราศีมีนถึงหนึ่งปีครึ่ง จึงจะยกเข้าสู่ราศีกุมภพที่สิบเอ็ดวงเล็บลาภะในวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งช่วงที่ราหูโคจรในราศีมีนนี้จะโคจรเข้าทับจุดตั้งรับสำคัญในดวงเมืองคือจุดราหูจุดพุธและจุดศุกร์ตามลำดับการที่ราหูโคจรอยู่ในภพวินาศ ในโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองนั้นภพที่สิบสองวินาศหมายถึงเรือนจำที่ดัดสันดานอาชญากรจารชน ศัตรูลับของประเทศทั้งภายในและภายนอกสมาคมหรือคณะพรรคลับลัทธิเร้นลับการก่อวินาศกรรมความทุกข์ระทมการสูญเสียของชาติเป็นต้นซึ่งราหูโคจรเข้าภพวินาศก็มีอิทธิพลทั้งด้านดีและร้าย